บัดนี้สิเว้าเรื่องหลวงพ่อขี้ไก่ปูสู่ฟัง มีวัดอยู่วัดหนึ่ง บัดมีหลวงพ่อกับเณรน้อยเด้ อยู่นำกันสององค์ พระลูกวัดสิกหนีจากตั้งแต่ออกพรรษาพุ้นนั่นล่ะ อยู่นำกันงอมๆ แง้มๆ แต่ว่าก็ป้องๆ แป้งๆ คือเก่าแล้ว บ่ค่อยถือกัน มักแกล้งมักหยังกัน หลวงพ่อบัดเลี้ยงไก่ไว้ เณรน้อยก็ โอ้ บ่มักไก่ ฉันจังหันแล้ว ลางเทื่อหลวงพ่อก็มักเข้าแต่ในบ้านบาดนี้ ถิ่มแต่เณรน้อยไว้อยู่วัดอยู่วา เณรน้อยก็ดูเด้ เณรก็เลย ล้างถ้วยล้างจาน อ่านหนังสือก็ขยันหมั่นเพียรอยู่ วันต่อไปพ่อแม่ก็สมพ่อสมแม่มาฝากไว้กับหลวงพ่ออยู่ดอก พอตั้งแต่มื้อนั้นละบาดนี้ ฉันจังหันแล้ว หลวงพ่อที่เข้าไปในบ้านเลยสั่งเณรน้อยว่า น้อย ไอ้น้อย ข้อยสิเข้าไปในบ้านเด้มื้อนี้ เจ้าเบิ่งกุฏิเด้อ อย่าให้ไก่ขึ้นขี้ใส่กุฏิ ข้อยสิเข้าไปในบ้านจักคราวก่อน ครับ ว่าซั่น เณรน้อยก็เลย บอกเณรน้อยแล้ว หลวงพ่อก็เข้าไปในบ้านตั๊ว ลางเทื่อก็ฉันเพลในบ้านเด้ หลวงพ่อก็เลยปล่อยเณรน้อยอยู่ผู้เดียว ว่าซั่นเถาะไป พอแต่พอหลวงพ่อไปแล้ว แล้วบัดเณรน้อยก็สำคัญอยู่เด้ บ่ไล่ไก่บัดไปหานอนเว็นเสย หาปูสาดนอนนำฮ่มไม้เสย พอแต่ฮอดยามหลวงพ่อกลับมาฮอดวัด ขึ้นมากุฏิ โอ้ย ขี้ไก่ยังก็เต็มแป้นอยู่ ห้วย เณรน้อยมันบอกบ่ได้ย้อนตั๊วนี่ท่าน ไปอยู่ไสล่ะเฮ้อ ท่าน น้อย น้อย ท่านลงมาส่องหา พู้นแล้วบาดนี้ พอแต่เห็นแล้วก็ลากคอมา โอ้ย เบิ่งแหน่เป็นหยังนี่ เจ้านี่ใส่บ่ดำบ่แดงเลย ใส่ให้ไล่ไก่ไล่กานี่แหม ท่าน ไก่ขี้ไก่แป้นนี่เต็มเลยนี่ ท่าน เมี้ยน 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 ท่าน บอกเณรน้อยเมี้ยนขี้ไก่ เณรน้อยก็ โอ้ย ผมก็ไล่ได้ล่ะ นั่น โอ้ย เณรน้อยก็เมี้ยนขี้ไก่ตัวมื้อนั้น หลวงพ่อก็ โอ้ย คันมื้อหน้าขี้ใส่อีก ข้อยสิให้เจ้าเลีย ท่าน ยามมื้ออื่นมาบาดนี้ คือเก่า หลวงพ่อที่เข้าไปในบ้าน สั่งเณรน้อย น้อย ข้อยสิเข้าไปในบ้าน มื้อนี้คันปล่อยให้ไก่ขึ้นขี้ใส่กุฏิว่า ข้อยสิให้เจ้าเลียกินเด้อ ว่าซั่น ครับ ว่าซั่น ให้ไล่ไก่ดีๆ ว่าซั่น ข้อยกลับมาคันมีขี้ไก่ ได้เลียแน่นอนล่ะเจ้า
ครับ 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 ครับ
เณรน้อยก็ได้
ผมสิไล่ไก่ครับ
นั่นเว้าแล้วหลวงพ่อก็ย่างไปในบ้าน เณรน้อยพอแต่หลวงพ่อไปวิดก็คิดวางแผนแล้ว คือสิแกล้งหลวงพ่อ
เฮ็ดจั่งใดน้อ มึงเด้อหลวงพ่อนี่นั่น แก้เผ็ดหลวงพ่อคักๆ มื้อนี้นั่น
คิดวางแผนในใจโดนเติบก็
ได้การเลย
บาดนี้เณรน้อยว่า วางแผนได้ก็เฮ็ดขี้ไก่ปลอมแล้วบาด หาน้ำอ้อยมาเฮ็ดคือขี้ไก่นี่ หยอดไว้นำแป้นล่ะ หยอดไว้คือแท้ๆ ดอก พอแต่เฮ็ดแล้วแล้วก็ไปนอนทำท่านอน ขาขึ้นห้าง กอกกอกเสียนะ ฮอดยามหลวงพ่อกลับมาบาดเนี่ย ขึ้นไปเทิงศาลา ขี้ไก่เต็มอยู่ ขี้ไก่ปลอม แม่งบาดนี้ว่า บอกบ่ดำบ่แดง คือคักแท้เณรน้อยนี่เฮ้อ อยู่ไสล่ะเฮ้อ ลงไปหาเณรน้อย น้อย อยู่ไสนี่เฮ้อ ไปเห็นนอนเฉยอยู่ บักกอกฟาดหัวพัง เฮ้ย เมี้ยนขี้ไก่เจ้า ท่าน ไปเลีย ท่าน จั่งใดบ่ได้ละมื้อนี้ ท่าน เลียอย่างเดียวเจ้า ท่าน เว้ากันไว้ว่าจั่งใด ท่าน กิน กิน ท่าน เณรน้อยก็ โอ้ย หลวงพ่อสูนเด้ กิน เจ้ากินขี้ไก่ละมื้อนี้ ท่าน เณรน้อยก็
ครับ
ว่าซั่น ก้มลงเลียขี้ไก่แล้ว หลวงพ่อคุมให้เลียขี้ไก่ แนวขี้ไก่ปลอมเนาะ เข้าแผนเณรน้อย เณรน้อยก็เลียกิน ว่าซั่น เลียไปเลียไป ใกล้สิเบิดทุกของแล้ว หลวงพ่อก็สงสัยเด้อ ห่วย มันคือบ่เหม็น คือบ่มีหยังว่าซั่น มันคือจั่งเป็นตาแซ่บแท้ซั่น เณรน้อยว่า
แซ่บแล้วหลวงพ่อ ซั่น ซิมเบิ่งแหม
ซั่น หลวงพ่อไถเบิ่งกันนะซั่น แต่มาซิมเบิ่ง ซั่น มันอีหลีแต่ละน้อยซั่น ว้าย ซั่น เอาจั่งซี้เด้อ ซั่น มื้ออื่นนี่เจ้าปล่อยให้มันขี้ใส่หลายๆ โลด ซั่น บ่ต้องไล่เด้อ ซั่น เดี๋ยวข้อยกลับมาข้อยสิกินดอก ซั่น เจ้าอย่ากินหนีจากข้อยเด้อ อย่ากินเบิดก่อนข้อยเด้อ
ครับ ซั่น ผมสิจ่งไว้หลายๆ ครับ
ซั่น ยามมื้ออื่นมาหลวงพ่อเข้าไปในบ้านอีกว่านี่ แต่ปานนั้นก็บ่ลืมสั่งเณรน้อยเด้ ย้ำเด้ บอกเณรน้อยอย่าไล่ไก่ พอแต่หลวงพ่อมาแล้วบาดนี้ลูบปาก เอ้ย สบายแล้วมื้อนี้ว่าซั่น ขี้ไก่ก็เต็มเดิ่นวัด ขี้ไก่อีหลีเด้มื้อนี้ หลวงพ่อขึ้นไปก็แต่ขี้ไก่ เณรน้อยขึ้นมาจอบเบิ่งเนาะ
กินแน่ กินเด้อ กินเด้อ กินแล้ว กินแล้ว
เณรน้อยก็เชียร์ หลวงพ่อกินขี้ไก่บาด ถ้าที่ฮู้ว่าขี้ไก่ ว้าย ขี้ไก่ ซั่น โอ้ย หาเอ้ย ขี้ไก่ตัวนี้ ขี้ไก่อีหลี ซั่น ตายแล้วน้อยน้อย ซั่น ตักน้ำมาให้แล้ว ฮากแตก ฮากแตก ว้าย เอื้อ เอื้อ อยู่หลวงพ่อฮากว่า ไล่ขี้เพี้ยออกแล้วหลวงพ่อบัด เณรน้อยก็หัว กัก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  ท่าที่ฮู้ น้อย ซั่น แล้ว เณรน้อย เจ้าโม เจ้า เจ้าเด้อ ว่าซั่น ไล่ฆ่าเณรน้อยเลยบัดนี้ เอามึงตายกันเถอะ ซั่น
ผมบ่ได้เฮ็ดเลยหลวงพ่อ ผมบ่ได้เฮ็ด ขี้ไก่อีหลี
ซั่น ผมบ่ได้เฮ็ด ผมบ่ได้เฮ็ด ซั่น เอามึงตายกันเถอะ ซั่น ไล่ฆ่าเณรน้อยอ้อมวัดอยู่บัด เณรน้อยก็ โอ้ย จนว่าไทบ้านเขามาห้ามพู้นแหล้วจั่งเซา เอ้า เรื่องหลวงพ่อขี้ไก่โปจบ